ทำอะไรกันเหรอคะ เดี๋ยวหนูช่วยแงะ
อ๋อคือมันจะนั่งขยับ เขาเป็นรัง
จาวมันจาวมันจาวครับยึดจาวมันต้องเกิดจากปลวกเท่านั้นน่ะเห็ดโคนเนี่ย
เจ้ามันเจ้ามัน
อืมตัวเนี้ย
ตัวนี้แหละตัวสำคัญ
ใช่
ที่เขาให้เธอนะแม่ธรณีเขาไม่ให้เธอไม่ได้จะหาตรงนี้
อืมสาธุ สาธุ เดี๋ยวต้องเอาอะไรใส่อ่ะ
ชู21 ดอก
ถุงเหรอ
ไปถึงชู21 ดอกนะบอกเขา
นี่อันนี้นี่อันนี้นี่อันนี้ไม่มีอะไร
เขาปิดป่าไว้ ปิดป่าเปิดป่า อย่างในสระเนี่ยถ้าขอ3 ตัวต้อง3 ตัวนะเกิน3 ตัวก็ไม่ได้ ตกปลานะ นี่ กึ่ง ขึ้นธรรมชาติ
เป็นไงได้ไหม
ในปีนี้นะขึ้นเป็นครั้งที่3โดยใช้น้ำหมักจุลินทรีย์จากจาวปลวกเพียงอย่างเดียวครับ เราก็ เห็นสภาพแวดล้อมให้มันสมดุลนะเห็นไหมครับเห็ดโคนเนี่ยจะขึ้นมาตามธรรมชาติเนาะ นี่เราเคยทำได้9 ครั้งต่อปีนะครับ ต้องช่วย ต้องหุ้นกับปลวกต้องหุ้นกับเทวดา เราก็ได้เห็ดมาปลวกก็ให้เราก็เลี้ยงด้วยใบไม้หัวเชื้อจาวปลวก เทวดาก็หุ้นด้วยบุญครับเอาบุญเป็นหุ้นบอกเทวดาครับเราจะไปทำบุญ ทำบุญทำทานเพื่อ ให้เทวดาได้บุญเพราะนั้นทั้ง3ส่วนเอื้อกันก็เกิดเห็ดโคนแบบ กึ่งธรรมชาติมาให้เราเก็บนะครับ
นี่อีกหนึ่งกลุ่มครับ
ดินแรกเลย
โอ้โห
อะไรที่
อีกกลุ่มหนึ่งอาจารย์
ไหนอ่ะ
จับไหมอย่ากัดป่ะ
เปลี่ยนมาเปลี่ยนกันบ้าง ครับเปลี่ยนหน้าตาบ้าง
อ่ะ
ครับ
พี่
พี่เทพนะถอย
เทพมาเลย
นี่ไงปวกนี่นี่นี่เห็นไหมตัวปวกนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ
เอามายังมาแอบอยู่อะ
เนี่ยตัวปวกเนี่ย แม่โทนี่ครับขออนุญาตเอาจาวปลวกไปเผยแพร่ใน โซเชียลนะแล้วก็เอาไปกระทรวงวิทยาศาสตร์จะได้ ปึ้มบึ้ม ปังปัง
ต้นสนเขาบอก
เป็นรากเลย
เขาจะบอกเป็นโคนเขาจะถึงได้หกโคน ที่มันอยู่ในดินต้นมันจะหวาน
ไอเนี่ยล้างเลยมะนาว โคนแล้วน้ำมะนาวนั่นจะสาขาวโบ๊ะเลย
ล้างมะนาวไปล้างมะนาวที่บ้าน
ลึกมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ลากเขายาวมากเลยเนาะ
เพราะว่าเห็ดขึ้นเป็น
เพราะ มันก็เห็นต้นสีทองขึ้นนะ
ดินดี อืม
คือเราอยู่แล้วแค่นี้เองไง
อืม
เราเห็นชัดเลยสปอนมาเองครับ
อืมพอดินดีอะไรดีมาเอง
ใช่ใช่แต่ต้องเขาปล่อยระบบคือจะเอาปลวกไปตามระบบน้ำเลยครับเขาปลูกป่า เพื่อเป็นป่าที่สมดุลนะครับเพราะฉะนั้น ที่รากไม้จะมีเห็ดตับเต่าเห็ดละโงกเห็ดน้ำหมากเห็ดอื่นๆที่กินได้ทั้งหมด รวมที่แอปเปิลด้วยเห็ดโคนที่ขึ้นบริเวณระหว่าง เพราะในจริงที่เจ้าปลวกมีเห็ดโคนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อืม
ก็เอาความรู้ผมไปใช้นี่แหละครับเพียงว่า มันต้องสัญญากับเทวดาว่าเราจะทำบุญให้เขาบ่อยๆอะไร
ทำบุญให้
ชีวิตนี่ไม่มีชีวิตนะประเทศนะ
นี่
เรานี่เจอมันผมนี่ทำจนแบบพุนละ
นี่ตรงนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
อยู่ที่สภาวะ
เนี่ยอย่างนี้ได้เนี่ยอย่างเนี้ยมันต้องให้เป็นต้นแบบเนี้ยเนี่ย
อยู่ที่
ถูกครับให้มีคนติดมาครับ
แล้วถ้าเราจะอยากไปปลูกบ้านเราทำไง
ก็อันนี้เลย
เนี่ยน้ำเชื้อ
ก็ต้อง หนึ่งต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวบอกให้พี่
ลุงก็จัดไปสิไปที่สวน
เออ
นี่แล้วจะเอา
เดี๋ยวพวกกันอยู่แล้ว
นี่อยู่
อืม
ตอนนี้กำลังเอาจาปลวกลงไปก่อน